ชิดแชทแชทให้มันชิด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมผู้ฟังวะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่โต้ครับ
สวัสดีอาร์ตด้วยครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการชิดแชทแชทให้มันชิดนะครับผม
และก็ทักทายคุณผู้ชมทาง Play Channel ด้วย
วันนี้ขอบอกว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยถ้าใครที่ชื่นชอบเพลงแนวอานัทพลมาติกาเนี่ยนะฮะ
อะไรครับ
R&B ครับผม
โอ้โห
เอาตั้งแต่มุกแรกเลยเป็นไงฮะ
ครับผม เหมือนคิดมาทั้งวัน
ทั้งวันเลยครับ
นั่งหาสลับว่า
อย่าให้หลุดอย่าให้หลุดนะอย่าให้หลุดอย่าให้หลุดเพราะเขาเป็นเจ้าพ่ออานัทพลแอนมาติกาเลยครับผม <laughs> ลองซ้ำอีกสักทีเผื่อได้ฮะ <laughs> ทำไมอ่ะ
มาติกานี่คือบี
B ฮะอานัทพลคือ
อานัทพลอาเดอะสตาร์
คุณอาเป็นเพลง R&B
ถ้าฉีกเป็นบีเป็นพีรพัฒน์
ก็ได้
ก็ได้อยู่ในเวนี้
ลองดูสักทีฮะ
อานัทพลแอนพีรพัฒน์ครับผม
นี่
เราก็สนุกกันตรงนี้นะ
ใช่ครับผมแล้วขยี้ตัวนี้ไปคือ
ครับ
ถ้าทุกคนเห็นหน้าจะรู้เลยว่าเขาเป็นเจ้าพ่อ R&B จริงว่าเพลงแต่ละเพลงส่วนใหญ่จะเป็นแนว R&B นะฮะแล้วก็ฟังง่ายๆเข้าใจง่ายๆเรื่องราวความรักแบบเสนอแบบง่ายๆฮะผมติดตามเพลงเขามานานมากแล้วครับ
โอ้โหนี่ลึกซึ้งมากเลยนะครับอาร์ตเนี่ย อ๋อเพลงเขาเพลงอะไรฮะล่าสุด
คันหูครับผม
โอ้โห เต้นได้ดีมากจริงๆครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวเราไปพบกับศิลปินของเรานะฮะในช่วงแรกแชทชิดๆครับ ที่บอกไปครับศิลปินของเราเนี่ยเป็นเจ้าพ่อ R&B นั่งตรงนี้แล้วเป๊กผลิตโช
สวัสดีครับ
คสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับเป็นคุณเดชよろしくお願いします
ยอเซโอ ชาวญี่ปุ่นใช่ไหมเมื่อกี้นี้ญี่ปุ่น
บราซิลมีบราซิลไหมเหรอ
บราซิลเหรอ
ภาษาบราซิลไหมเหรอ
โอ้โหนี่เรียนลึกนะเรียนลึกซึ้งนะ วิ่งวิ่ง
ไม่เอา
วิ่งวิ่งวิ่งเลย ทำไมถึงไปเรียนภาษาญี่ปุ่นมาฮะหรือว่ายังไง
ครับก็จะได้อินกับMV ของเพลงที่เพิ่งปล่อยไปนะครับ
อ๋อ อันนี้ก็ต้องเป็นอาริกาโตไซมาส
ありがとうございますเอ้ยฮะขอบคุณทำไมอ่ะ
ไอ้ตบเราขอบคุณเหรอ สวัสดีตอนเช้าสวัสดีตอนเช้า
อาริก โอไฮโอโกไซมัส
โอไฮโอไซมา
โอไฮโอ
ใช่
<laughs>
มาอ้วนๆไว้ไม่เอาอ้วนๆว่ะ
เราพูดเน้นๆเหมือนแห่หน้าหน้าเหมือนกันนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำไม
ございます
มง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 ดิ้งมงดิ้งมงดิ้งมงมาแล้วเว้ย
คุณผู้ชมฮะแวะไปดูกระปุกดูเอ็มไทยเลยครับผม
ไอ้นี่ขนาดไล่คุณผู้ชม ผมว่าเขาสนุกดีกว่าสนุกเนี่ยดีมากเลยแบบเนี้ย
อยู่ด้วยกันก่อน อยู่ด้วยกันก่อนใช่ นะฮะคือ
อ้าว
มาช่วงแรกครับแชทชวนแชร์มาพูดคุยกันกับคุณเป๊กผลิตโชคนะตอนนี้ก็
ทำไมอ่ะ ครับผม
มีทั้งอัลบั้มใหม่ออกมาเรียบร้อยแล้วก็หลายๆเพลงที่ปล่อยมานี่ก็โดนใจคุณผู้ชมกันเหลือเกิน
อัลบั้มล่าสุด Let's Move นี่ครับตอนนี้กระแสบอกว่าดีมากนะฮะเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้เล่าให้พวกเราฟังหน่อยครับคุณเป๊กฮะ
ใช่ ดีมากครับ ก็ดีนะครับก็จริงๆแล้วอัลบั้มนี้ก็เป็นอัลบั้มเดี่ยวชุดที่3ก็ดีใจมากที่ได้กลับมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังเพราะว่าหายไปนานมากประมาณเกือบ3ปีใช่ไหมครับ
ครับ หายไปไหนมา
ก็ไปเรียนเพิ่มเติมไปเรียนร้องเพลงเรียนเต้นเรียนอะไรเยอะแยะไป
ไปเพิ่ม skill
เพิ่ม skill ไป up level มา
เพิ่มเวลเพิ่มเวล
เพิ่ม
เพิ่มเว
เก็บเวล
เวล
ลเก็บเวล
เก็บเวล
ครับ
ตาค้ำเลยนะเก็บทั้งคืนเลย เหมาจ่าย100
แต่ก็ออกมา
นี่อีกร้านเน็ตนะ
อะไรนะ
เปล่าไม่มีอะไรไปต่อเลยผมล่องลอยของผม
ต่อข้อ นี่ไง Let's Move นะครับแล้วก็ซิงเกิลที่ตอนนี้ก็คือชื่อว่าแล้วแต่หัวใจเธอ
ใหม่ล่าสุดเลยครับ
ใหม่ล่าสุดใช่ไหมครับวันนี้ที่มัน
อันนี้คือเดี๋ยวให้ตอบใครเหรอ
แล้วแต่
อันนี้คือไม่
คือแบบมันเยอะเยอะมากแล้วแบบ
หัวใจเธอ
คือคุณผู้ชมเนี่ยเขาจะชมคุณเป๊กอยู่ใช่ไหม
ครับ
ครับ
แล้วเขาจะส่งมาถามตรงเนี้ยว่าคุยอะไรได้บ้างแล้วคุณเป๊กตอบเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ข้างบนนี้
ครับตรง
อ๋อแล้วเราต้องตอบทุกอันไหมครับหรือข้ามๆไป
นี้
แล้วแต่หัวใจเธอเลยฮะ
แล้วแต่
ครับตามชื่อเพลงเท่าที่ศิลปินมากันส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่
ครับผม ใช่ฮะ
ไม่ค่อยตอบเหรอ
อยตอบเท่าไหร่ก็อ่านเฉยๆแต่ว่าทีมงานเขาจะล็อกคำถามที่น่าสนใจเนี่ย
ค่อย
มาแปะไว้ตรงนี้
อ๋อ ตรงนี้
จะดึงจากตรงนี้มาแปะตรงนี้
ครับ
อ๋อ
เราขอโทษที่เราไม่ได้บีบคุณเป๊กตั้งแต่ตอนแรกนะ
นั่นน่ะสิครับ
แล้วหนังมันปล่อยคุณเป๊กเหงาๆแล้วเริ่มรายการเลย ต้องขออภัยตรงนี้ด้วย
มาพูดถึงซิงเกิลกันก่อนนะคุณเป๊กครับแล้วแต่หัวใจเธอ
ครับ เพลงนี้พูดถึงเรื่องราวอารมณ์ประมาณไหนฮะ
ครับ เศร้าเลยอันนี้เศร้าเลยนะครับก็คือ เหมือนกับว่า คือ แฟนคนที่เราเคยคบอะไรเงี้ยแบบตอนนั้นเราเลิกไปอะไรเงี้ยแล้วแบบบางทีเราอยากกลับไปขอคืนดีกับเขาแต่ว่ามันไม่ได้แล้วสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วอะไรเงี้ย
ครับมีคนใหม่แล้ว
ใช่
โอ้ยเจ็บ
ก็คือเหมือนกับว่าบอกกับตัวเองว่าเออไม่เป็นไรเราก็ทำได้แต่แค่คอยติดตามดูเธอต่อไปเธอจะรู้สึกยังไงต่อไปกับเราก็แล้วแต่เธอแล้วกันอะไรเงี้ยแต่เรา
อ๋อแล้วแต่หัวใจเธอแต่คือเรายังเหมือนเดิมใช่ไหม
ยังรักเธออยู่นะใช่
ก็ยังคงรักอยู่ไม่เปลี่ยนแปลง
โอ้โห
ใช่แต่ว่าตอนแรกเราไปทิ้งเขาเองล่ะ
ทำไมอ่ะเราไปมีคนอื่นนะ
ใช่
อ๋อ
ถ้าธรรมดาแล้วผู้ชายหล่อก็ต้องเลือกได้อยู่แล้วอ่ะ
คนใหม่ไม่ดีก็เลยกลับไปหาคนเก่า
ใช่แล้วเขาก็ไม่เอาไง
โอ้
แต่มันก็เกิดขึ้นเยอะนะในเรื่องราวความเป็นจริงอ่ะคือแบบพอจังหวะเรามีแฟนอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วมีคนใหม่เข้ามาเราคิดว่าคนใหม่จะดีกว่า
จังหวะไม่ได้
ใช่จังหวะไม่ลงล็อกกันไง
อืม
อันนี้
เจลไม่เข้ากันอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวป่ะฮะ
ไม่มีผมไม่มีผมรักภรรยาผมคนเดียว
ฮะโถ แม่อยากเล่าที่แชทจริงๆเป็น
ได้ยินเสียงอะไรนะ
sound effect
อ๋อนึกว่าผีผี
ครับ
อ๋อนี่ ทางทีมงานเราไม่ได้บีฟถึงขั้นว่าเรามี sound effect อะไร
ไม่มีอะมันนึกว่าเสียงใครตอนแรกนึกว่าเสียงพี่ตากล้อง
ไม่มี ครับ ไม่มีเพราะ
พี
ไม่มี
่
มันเป็น sound เพิ่มความสนุกสนานในรายการของเราหรือคุณเป๊กไม่ชอบบอกเราได้เราสามารถไม่กดได้ฮะ
ใช่
สามารถแจ้งพวกเราได้เลย
ก็เล่นแล้วก็เงียบๆแห้งๆ
มีเสียงอื่นไหมครับ
เดี๋ยวลองโชว์ sound ฮะ
นี่มีม้าด้วย
อะตุ๋ยมาเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวโทษนะฮะ
โหกัดไปถึงอาตุย
ที่มาเนี่ยคือจะให้เป๊กบอกถึงผลงานอย่ามายุ่งอะไรกับ sound พวกเราเลยนะครับผม
นี่มาวิเคราะห์โครงสร้างรายการเราแล้ว นะแล้วมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ครับเกี่ยวอะไรกับความเป็นญี่ปุ่นฮะ
ก็จริงๆแบบผมต้องบอกก่อนนะครับผมเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น
อ๋อโน อ๋อโน
ใช่แล้วครับ ก็
ให้อะไรอ่ะ
เกิดโตที่นั่นมา
ใช่
ก็เลย
เฮ้ย
ก็เลยทำ MV เป็นญี่ปุ่น
เห็นไหมพอไม่มี sound แล้วจะแห้งนี่เลยฮะ
ใช่
ขอเสียงม้าหรืออะไรนะครับ
มันต้องมี เห็นไหมมันต้องมี
ไปดักเขาเขางอนไม่กดเลย
เอามากดเองได้ไหม
โอ้โหลำบากเลยเอางี้คือเราต้องออกไปถ่ายข้างนอกเลยได้ยังไงเราซาวอยู่ข้างนอก
ย้ายไฟป้ายฉากคือวุ่นวายหมดเลยทีเดียว
ครับ
เออครับ
แล้ว
แล้วไงญี่ปุ่นเป็นคนญี่ปุ่น
ครับผมก็จริงๆแล้ว
ในเรื่องคือคุณเป๊กเป็นคนญี่ปุ่น
ไม่ครับไม่จริงๆแล้วในกลุ่มของเราเนี่ยเพื่อนเป็นญี่ปุ่นหมดเลยมี
เอา
อ๋อ
ทากะ ทากะแล้วก็มียูกิโกะ
อ่า
อ่าฮะใช่ไหมครับก็เอ้ยไม่ยูกิโกะ อากิโกะ
อา
อากิโกะ
อากิโกะ
กิโกะ
แล้วก็ทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อน
ยังขายอยู่ไหมเดี๋ยวนี้
ขนมนะ
อร่อยนะ
เหรอ
ใช่แต่พี่โต้ชื่อคล้ายๆชื่อแรกเลย
ยังมีอยู่
ชื่ออะไรฮะ
ทากะ
โอ้โหทากะคือกินไม่เลิกไม่ลาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ครับผมแค่นี้ขอโทษ
ของอาร์ตเป็นพี่น้องกันกับผมนะ
อะไรฮะ
มุ่มหม่ำ
มุมมาม
นี่ก่อนทากะกับอากิโกะ
อากิโกะ
แล้ว
เขาได้กัน
คือตอนแรกเรา
อย่างผมข้ามไปถึงได้กันนะ
เรา
<laughs>
โทษเป็นเพื่อนกันอ๋อ
เป็นเพื่อนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เราสามคนเป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับและจริงๆแล้วผมกับ
ทากะนี่เป็นผู้หญิงอากิโกะเป็นผู้ชาย
ไม่ใช่ดิทากะเป็นผู้ชายอากิโกะเป็นผู้หญิงอากิโกะแบบหน้าม้าผู้หญิงหน้าม้าอะไรเงี้ยฮะ
อ่า อ๋อ
ครับ
ก็คือแบบตามคอนเสิร์ตก็จะเจออากิโกะเฮ้ย
อากิโกะ
หน้าม้า นี่ ไม่กดหรอกครับอันนี้โตเล่น
โอ้ซาวไม่ช่วยจังหวะไม่ได้เลยเนี่ย
กลาย
โอเคโอเค
เป็นแป๊กไหน
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่แป้งไม่แป้งได้อยู่ได้อยู่ได้เลยได้เลย
โทษทีฮะต่อกลับมาที่อากิโกะหน้าม้าทากะ เป็นเพื่อนกันในกลุ่มกับคุณเป๊ก
เกิดอะไรขึ้นฮะเรื่องราวของสามคนนี้
ใช่ก็คือจริงๆแล้วเหมือนกับว่าเรากับ อากิโกะเนี่ยแอบกิ๊กกิ๊กกันใช่ไหมครับแล้วไปก็อยู่ๆไปก็ทิ้งอากิโกะไปเรียนต่อเมืองนอกเลยนี่ไงคือที่บอกว่าอยู่ๆก็ทิ้งเขาไปอะไรเงี้ย
ปิ๊งกันก่อน แล้วตอนนั้นคบกันยัง
คบกันครับแบบ
อ๋อคบกันแล้วด้วย
กิ๊กกิ๊กกันแบบแอบป้อนข้าวป้อนน้ำอะไรกัน
ทานข้าวก็เอาขาเขี่ยกันใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ตลอดเลย
โอ้
โอ้โหนี่
ดิวกันแรงนะ
ดิวคือแรงจริง
แล้วในเรื่องนี้เราต้องเปลี่ยนชื่อด้วยไหมครับคุณเป๊กจะเป็น
แป๊ก
เป๊กเป๊ก
เบคเรส
เป๊กกี้
ฮะ
เบคเรสよろしくお願いします
อ๋อ
ชื่อพิมพ์บัตรประชาชนยากมาก
ไอ
อะไร กิมูจิ
気持ちいい
กิมูจิ
รู้สึกดีขนาดนั้นเลยอ่ะ
โกนหนวดตอนเช้าอ่ะ
อ๋อ
คิดไปไหนกันแล้ว
ไม่ได้คิด ไม่โกนหนวด
ตากล้องยิ้มรู้เลยดูบ่อย นี่แหละนะฮะก็คือแล้วแต่หัวใจเธอ
เฮ้ยมันจบแล้วเหรอ
ยังไม่จบเลย
จบแล้วจบแล้วจบแล้วฮะ
ยังไม่จบเลยได้อยู่
ต่ อ
วันหลังให้โฟนอินมาก็ได้นะ
โอ้ยโทษ
เฮ้ยไม่งอนนะเรา
ไม่เอา
เดี๋ยวจะงอนดิเฮ้ยเล่าต่อ
เฮ้ยสิดูอ่ะนี่ดู
ไอ้ ว่าจะไปไหนจ้ะ
เออ Solid Scar
ไอ้อะ ก็คือแล้วก็พอเราไปเมืองนอกใช่ไหมครับ
ไปที่ไหน
ญี่ปุ่นไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เขาไปเมืองนอกแล้วตอนนี้เขาไอ้นี่ไง
นิวยอร์กนิวยอร์ก
กิ๊กกันอยู่แต่อยู่ดีก็
แยกกัน
หายไปเมืองนอกเลย
ไปนิวยอร์ก
อันนี้ต้องถามสั้นๆก่อนคำเดียวเชื่อว่าคุณผู้ชมอยากรู้ตรงนี้
ว่า
ที่หายไปเมืองนอกเนี่ยอากิโกะท้องใช่ไหมครับ
อันนี้ก็ลงลึกเรื่อง MV เขาเหลือเกิน MV เขาก็ทำคร่าวๆให้รู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไง
คนเขาก็อยากรู้อ่ะ
อ๋อ
เอ๊ะปกติถ้าชิ่งคนรักกันเขาจะไม่ชิ่งกันหาย
ก็
เออ
หายแห้งๆอย่างเงี้ย
ลั่นแล้วหนีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ฟิวเลยอ่ะเสื้อผ้าไม่ทันเก็บเลย
ไม่ใช่แล้วดูทรงแล้วไม่น่าใช่ใช่ไหมไม่ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็คือ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เราก็ติดภารกิจก็จำต้องห่างหายจากเขาไปซะ
เอาออกแล้ว
เออ
อย่างนั้น
ใช่ไปเรียนต่อไงครับ
ทิ้งความรู้สึกของเขาไปปล่อยให้เขาแบบ
ใช่ ใช่
เหงาเศร้าอยู่คนเดียว
ใช่แต่บังเอิญในกลุ่มของเราอย่าลืมว่ามีคนที่ชื่อทากะอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคนญี่ปุ่นและหน้าตาดีด้วย พอเราไม่อยู่ปุ๊บ และ
เสียบข้างหลังเราเลย
ทากะ
อ๋อ
เคมเลย
เอาไหมพาพวกไปกระทืบเลยไหม
เฮ้ย MV เรื่องราวเขาสร้างขึ้นมาเฉยๆ
โทษทีโทษที
นี่ก็ขึ้นกับ MV ทำไมล่ะ
อินไงว่าเป็นห่วงคุณเป๊ก
อิน
ครับ
โดนทำร้ายจิตใจเขาก็มาเสียบอากิโกะเลยเป็นแฟนกัน
ใช่ครับ
แล้วเรากลับมาอีกที
เราก็มาแบบมาตามง้อแต่เขาก็แบบ
มาขอคืนดี ไม่ละ
คือกลับมาอีกที เซอร์ไพรส์เลยอะที่เราแบบไม่ได้คิดว่าจะเจอเนี่ยก็คือเขายื่นการ์ดแต่งงานให้เรา เขาสองคนจะแต่งงานกัน
อากิโกะกับทากะจะแต่งงานกัน
ใช่และ
โอ้โหกลับมาที่คือแบบ
และและเรา
วินาทีนั้นคือเรากลับมาความรู้สึกก็คือแบบเราอยากกลับมาหาคนรักเก่าเราคิดถึงเหลือเกิน
ใช่จะมาง้อจะมาแบบขอคืนดีด้วยอะไรเงี้ยซึ่งวันนั้นเราจะมีคอนเสิร์ตเปียโนของเราพอดีใช่ไหมครับแล้วมันเป็นวันเดียวกับวันที่เขาแต่งงานซึ่ง
เจอการ์ดแต่งงานเข้าไป
เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าอากิโกะคงไม่มาหรอกเพราะว่าเขาต้องแต่งงานอะไรเงี้ยเราก็เศร้ามากเศร้ามากก็
แล้วใส่เงินในซองให้เขาไปปะ
ไม่ได้
ค่า
ไม่
ใส่
อะไรครับ
ได้ใส่
อันนั้นทำผ้าป่าเหรอครับหรืออะไรครับ
ไม่ได้ไปงานแต่งเขาด้วย
ไอ้บ้างานแต่งเราก็ต้องใส่ซองไหมเหรอ
อ๋อ
อันนี้งานแต่งแบบญี่ปุ่นคงไม่ต้องใส่
ไม่มีซอง
เป็นรายการแรกที่ลงละเอียดเลยไหมเนี่ยลงลึกเลยปะลึกมากครับ
ลึกมากเลยอ่ะ
คือเราต้องเข้าใจถึงความรู้สึกของ
แต่
MV ไงฮะ
จริงๆจริงๆครับ
เนาะ
แต่เป็นทางของรายการเราแหละ
ใช่
ดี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 ไปก็ไม่เคยตอบอะไรแบบนี้เลย
เรื่องน้อยๆอย่างนี้ใหญ่ๆเราก็ไม่เล่นหรอก
นะแล้วก็บางแล้ววันนั้น ยูกิโกะอะครับอากิโก
อากิโกะ
อากิโกะ
อากิโกะก็
ยูกิโกะนี่กลายเป็นหนังอีกเรื่องแล้วนะ
มาอยู่ๆก็มาที
ยูกิโกะ
ที่คอนเสิร์ตที่เราเล่นเปียโนอยู่
่คอนเสิร์ตเราเล่นอยู่เรามองหางตาปุ๊บเห็นผู้หญิงคนนึงมาแบบใส่ชุดแต่งงานมาเลยวิ่งมา วิ่งมาแบบเหนื่อยหอบแล้วยูกิโกะอากิโกะ
อากิโกะ
อากิโกะ
เป็นโรคหอบหืด
อ๋อที่ต้องใช้ออกซิเจนอ๋อ
ใช่เขาต้อง
ไง
ใช้อันนี้เลย
อ๋อ
และเป็นความบกพร่องของเราตลอดเวลาเลยที่แบบเราไม่เคยทราบว่าอากิโกะเขาต้องใช้นะแต่ทากะทราบตลอดเลย
อ๋อ
อ๋อ
เขาก็วิ่งมาแล้ว
เขามาทำไมอ่ะ
วิ่งมาเพื่อที่จะ มาเชียร์เราในคอนเสิร์ตและไม่แต่งงานกับทากะ
ครับ หนีงานแต่งมาเหรอ
มีงานแต่งมาแล้วก็แบบวิ่งมาแล้วแบบไม่ได้เอาที่ฉีดมา
อ๋อลืมออกเหรอ
มันเหนื่อยมากแล้วก็แบบมาตายที่คอนเสิร์ตเรา
โอ้ตายด้วยเหรอ
ตายเลย
แสดงว่าเขาต้องยกของมาเยอะ
ทำไมฮะ
หอบโอ้โห
หอบเข้ามาในงาน นอนนี่ไป เขาเป็นโรคหอบหืด
อ๋อ
หอบหืด
เขาลืมหอบ หายใจไม่ทันระบบหายใจไม่
อ๋อ
ใช่
ดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เพราะว่า
เขา ยกอะไรมาบ้างฮะมี
เขาไม่ได้ยกอะไรมาเลยแต่เขาแค่ใส่ชุดงานแต่งงานมาใหญ่มาก
วิ่งมาเพื่อมาหาตัวเราที่กำลังเล่นเปียโนอยู่ข้างบนเวที
ไม่ ไม่ถอดอะไรเลยหัวเหอใส่มาครบ
ครับผม
เหรอ
หน้ากาก
แล้วทากาแฟนเขาอ่ะ
วิ่งตามเอายามาให้
โอ้โห
อ๋อ
แต่ไม่ทัน
โอ้โห
ความรู้สึกในตอนนั้นน่าจะวิ่งเพื่อดึงกลับมาแต่งงานแต่ไม่นะวิ่งพกยามาให้
โอ้ คือเขาเข้าใจความรักบริสุทธิ์
ใช่คือเขาบอกว่า
ของอากิโกะด้วยเหรอ
ทากะมาพูดกับเป๊กตอนหลังว่า
ตอนอากิโกะตายไปแล้ว
ใช่ว่า
อ๋อ
อะไรไม่รู้เป๊กก็ลืม
ไว้ศพกี่วันดี
ฮะ
โทษนะฮะสองคนนั้นจะต่อยกันไหมครับเนี่ย บ้าหรือไงเดี๋ยวไปดู MV ทั้งหมดได้
ใช่
YouTube มีไหมฮะตอนนี้ลงแล้วเรียบร้อย
มีครับ
นี่ผม
ยัง
มี
ดูแล้วช็อตที่คุณเป๊กเล่นคอนเสิร์ตเปียโนนี่แบบ
ว่า
มีน้ำตาจริงเลยนะ
จริงเหรอ
น้ำตาจริงครับ
เออ ร้องไห้จริงเลยอ่ะคืออินมากใช่ไหมตอนนั้น
ซึ้ง
อ่ะเดี๋ยวนะผมนึกออกละ
อันนี้ MV ตัวเองด้วยนะ
ว่า ทากะบอกกับผมว่า <laughs> ว่าอะไรนะ
กินข้าวยัง
ใช่อะ
<laughs> อย่ามาถามผมดิ
หมายถึงว่าตอนนี้เขาวิ่งมาจากงานแต่งงานใช่ไหมแล้วมาถึงคุณเป๊กถูกป่ะ
ผมจะไปรู้
คือต
ตอนนั้นอากิโกะ
อน อากิโกะเสียชีวิตไปแล้วพวกเราก็ไปเคารพศพใช่ไหมแล้วก็
ตายแล้ว
อากิโกะบอกกับผมว่า
ภาพตัดมาที่งานศพ
ทากะเป็นผู้ชายที่เข้าใจเขามากที่สุดแต่ผมเป็นผู้ชายที่อากิโกะรอมาทั้งชีวิต
โอ้โห
Yeah.
นี่วันทองแท้ๆ
นะคือโอ้โหมาซะลิงก์ซะประเทศไทยเสียเขาไปถ่ายในญี่ปุ่น
เออ
อ่ะเดี๋ยวติดตามดูได้นะสำหรับ MV ตัวนี้ผมเชื่อว่า
เฮ้ยเศร้ามากเศร้ามากหลายคนร้องไห้ตาม MV นี้เยอะมากเลยเดียว
นะฮะ
ผมนั่งดูครั้งแรกผมยังร้องไห้เลย
แล้วแต่หัวใจเธอใช่ไหมฮะโอเคนะครับเดี๋ยวนี่คุยคร่าวๆก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าครับมีแฟนคลับคุณเป๊กเข้ามานั่งคุยด้วยนะฮะจะมาถามคำถามใครที่เป็นผู้โชคดีเดี๋ยวติดตามได้ในช่วงหน้าครับกับแชทชิดๆครับ
เศร้า อ๋อ